ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ พบกับนุชนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันอังคารนะคะ วันอังคารที่ 14 นะคะ พฤศจิกายนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นุชก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาพบกับชุดเซตนะคะ ชุดเซตวันนี้นะคะ จะเป็นชุดเซต EP ที่ 107 นะคะท่านผู้ชม EP นี้นะคะจะเป็นกระถาง 6 นิ้วนะคะ ทั้ง 2 กระถางเลยนะคะ จะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะ EP ที่ 107 นะคะนุชก็แบ่งปันให้ในราคา 500 บาทนะคะ 500 บาทรวมส่งนะคะ ให้แบบ ให้ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางเลยนะคะ รวมส่งให้เลยนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางนะคะ แจ้งนุชได้เลยนะคะท่านผู้ชมมีมาแบ่งด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 10 ชุด 10 ตะกร้าด้วยกันนะคะ ชุดละ 500 บาทนะคะ 500 บาทรวมส่งนะคะท่านผู้ชมจ๋าจะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะ กระถาง 6 นิ้วนะคะ ได้ไป2ต้น2กระถางนะคะท่านผู้ชม สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์โทร 0875279734 นะคะ เบอร์นี้นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์นะคะ หรือจะสแกน QR code นะคะ ทางด้านมุมซ้ายของจอได้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าคุณลุงคุณป้านะคะ ไม่มีไลน์นะคะ โทรหาหนูได้เลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่นะคะ ฝากกดติดตามช่องนะคะนุชนาถบอนสีให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์คลิปนะคะ กด Subscribe เนาะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นุชด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเก่านะคะ กดไลค์คลิปไว้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ กดไลค์คลิปนะคะ เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่เร็วขึ้นนะคะ เวลานุชลงคลิปนะคะ มีโปรดีๆนะคะ จะได้เห็นเป็นท่านแรก ๆนะคะท่านผู้ชมจ๋าเห็นแล้วเนาะเห็นไวนะคะ ก็จะได้สั่งไวขึ้นนะคะสำหรับใครที่กดไลค์คลิปไว้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับรอบส่งนะคะท่านผู้ชมจ๋าสำหรับรอบส่งนะคะ โทรเข้ามาสั่งนะคะ ภายในบ่ายโมงนะคะ ของวันนี้นะคะนุชจัดส่งของให้วันนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าแต่ถ้าท่านใดนะคะ ติดภารกิจนะคะเพิ่งบังเอิญนะคะ ผ่านเข้ามาชมนะคะ ไปทำงานมาเนาะบังเอิญเพิ่งเปิดมาเจอนะคะ ช่องนุชนาถบอนสีนะคะ หลังจากบ่ายโมงนะคะนุชก็จัดส่งของให้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมจ๋าเป็นวันพรุ่งนี้เนาะเป็นวัน พฤหัสนะคะพฤหัสที่ 15 นะคะ พฤศจิกายนนะคะ จัดส่งให้นะคะ แพ็คแบบตะกร้านะคะ ส่งไปรษณีย์ไทย EMS นะคะท่านผู้ชม แพ็คให้อย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าเก่าทราบดีนะคะ ว่าส่วนเรานะคะ แพ็คแบบตะกร้านะคะ ส่งให้ถึงมือลูกค้านะคะ สดชื่นปลอดภัยแน่นอนนะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ชุดเซตนะคะ EP ที่107นะคะนุชมีบอนสีชื่ออะไรนะคะ มาแบ่งปันกันบ้างนะคะ อย่าชมเพลินนะคะท่านผู้ชมอย่าชมเพลินนะคะ หาสมุดปากกาเนาะมาจด ตะกร้านะคะก็สำรองไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมสำรองไว้ในใจนะคะ สักชุดหนึ่งเนาะเผื่อชุดที่ท่านอยากได้นะคะ มีลูกค้าท่านอื่นนะคะ รับไปก่อนหน้านะคะ จะได้สั่งตะกร้าสำรองในใจได้นะคะ จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะคะ เดี๋ยวกลับไปดูกลับมาอีกทีนะคะ เดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นรับไปนะคะ เพราะว่าชุดเซตนะคะ ชุดเซตก็จะเป็นราคาแบบ สุดคุ้มเลยนะคะท่านผู้ชมเราจัดให้แบบสุดคุ้มเลยนะคะ ถ้าไปซื้อแยกต้นนะคะ ก็จะเป็นราคาแพงกว่านี้เนาะวันนี้นะคะ โทรมาอย่าลืมแจ้งนะคะ สนใจรับนะคะ ชุดเซต EP ที่107นะคะ ระบุตะกร้าให้หนุดได้เลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ที่ตะกร้าที่1นะคะท่านผู้ชมจ๋าตะกร้าที่1นะคะ ต้นแรกนะคะ ก็จะเป็น พรหมพิมานนะคะท่านผู้ชมพรหมพิมานกระถาง6นิ้วนะคะ จะมี2ต้นในกระถางนะคะ ดูหลอดนะคะ มี2หลอดนะคะพรหมพิมานนะคะไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ได้เลยเนาะเขามีลูกขึ้นมานะคะท่านผู้ชมพรหมพิมาน1กระถางนะคะ แล้วก็ อับสรสวรรค์นะคะอับสรสวรรค์มีลูกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะ แทงลูกน้อยมาแล้วนะคะ เป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ ทั้ง2ชุดทั้ง2ต้นนี้นะคะ ชุดนี้นะคะอยู่ในตะกร้าที่1นะคะ ในราคา500บาทนะคะ500บาทส่งฟรีนะคะ ตะกร้านี้คือตะกร้าที่1นะคะ ใครชอบโทรหานุชได้เลยนะคะ ไปดูกันที่ตะกร้าที่2นะคะ ชุดสุดคุ้มเนาะณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์นะคะ ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ จะเป็นหน้าปกติแบบนี้นะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็ณเมืองนนท์แผงนะคะ นี่นะคะ ด่างขาวด่างเหลืองนะคะ หลอดใหม่มาแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะ ใครชอบสะสมนะคะ เอาไปเลี้ยงกันคู่กันไว้นะคะท่านผู้ชมสวยๆนะคะ ชุดนี้คือชุดเซตที่2นะคะนี่นะ จะเป็นณเมืองนนท์นะคะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเราไปดูกันที่ชุดที่3นะคะ ชุดที่3นะคะตะกะต้นที่1นะคะชุดที่3ต้นที่1นะคะ ก็จะเป็น9ทับนะคะจัด9ทับให้1ต้นนะคะ กระถาง6นิ้วนะคะ อีก1ต้นนะคะ ก็จะเป็นชายชนนะคะ ชายชนป้ายฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ชายชนนะคะ ล้นกระถาง6นิ้วแล้วนะคะท่านผู้ชมดูนะล้นมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถเอาไปอัพ8นิ้ว10นิ้วได้เลยนะคะ ตะกร้านี้นะคะ คือตะกร้าที่3นะคะ ไปต่อกันนะคะ ที่ตะกร้าที่4นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ9ทับนะคะ9ทับกระถาง6นิ้วนะคะ1ต้นนะคะนี่นะ ป้ายเหลืองป้ายขาวแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม อีกต้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชายชนนะคะ ชายชนนะคะ กระถาง6นิ้วล้นๆเช่นกันนะคะ นี่นะหลอดใหม่แดงแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า ชายชน1ต้นนะคะตะกร้านี้คือตะกร้าที่4นะคะนี่นะสวยๆเลย ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่5นะคะตะกร้าที่5นะคะ กระถางแรกนะคะก็จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะใบนี้นะคะด่างฮับเหลืองมาแบบนี้นะคะสาวนครชัยศรีนะคะ1กระถางนะคะอีกกระถางหนึ่งนะคะก็จะเป็นมณีมรกตนะคะมณีมรกตนะคะนี่ใบใหม่ด่างสวยเลยนะคะมณีมรกตนะคะ1ต้นนะคะนี่นะตะกร้านี้คือตะกร้าที่5นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่6นะคะตะกร้าที่6นะคะก็จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ1ต้นนะคะล้นๆนะคะกระถาง6นิ้วแล้วนะคะนี่นะสาวนครชัยศรีนะคะ แล้วก็นารีบุรพานะคะนี่นะใส่ตั้งแม่พันธุ์เลยนะคะท่านผู้ชมตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่6นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่7นะคะตะกร้าที่7นะคะก็จะเป็นน้าเมืองนนท์นะคะตัวด่างเหลืองนะคะแบบนี้นะคะท่านผู้ชมตัวด่างเหลืองแบบนี้นะคะ1ต้นนะคะกระถาง6นิ้วล้นๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นหมอชาญยุทธนะคะหมอชาญยุทธนะคะจะเป็นบอนป้ายใบกลมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่7นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่8นะคะตะกร้าที่8นะคะกระถางนี้นะคะก็จะเป็นเทลปตีนะคะสวยๆนะคะเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะกัดลายมาแล้วนะคะแบบนี้นะคะสวยๆเลยนะคะกระถาง6นิ้วล้นๆนะคะเทลปตีนะคะ1ต้นนะคะอีกต้นหนึ่งนะคะจัดเป็นไก่สวนแตงนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า ตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่8นะคะ ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่9นะคะตะกร้าที่9นะคะก็จัดไก่ให้อีกนะคะ ไก่ฟ้าพญารอนะคะต้นนี้นะคะไก่ฟ้าพญารอนะคะใครชอบไก่นะคะรับตะกร้านี้ได้เลยนะคะไก่ฟ้าพญารอนะคะ1ต้นนะคะแล้วก็ไก่สวนแตงนะคะ1ต้นนะคะตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่9นะคะท่านผู้ชมจ๋า ไปต่อกันนะคะที่ตะกร้าที่10นะคะตะกร้าที่10นะคะต้นนี้นะคะจะเป็น อับสรสวรรค์นะคะอับสรสวรรค์นะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วล้นๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็บัวสวรรค์นะคะบัวสวรรค์นะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ1ต้นนะคะตะกร้านี้นะคะคือตะกร้าที่10นะคะท่านผู้ชมจ๋า แล้วก็จะมีชุดพิเศษนะคะจะมีชุดพิเศษนะคะให้1ตะกร้านะคะท่านผู้ชมจะเป็นชุดพิเศษ500นะคะจะเป็นบอนเก่านะคะจะมี3กระถางด้วยกันนะคะท่านผู้ชมชุดพิเศษนี้นะคะมีแค่ชุดเดียวนะคะอยู่ใน กระถาง6นิ้วกับ5นิ้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะมีต้นอะไรบ้างนะคะ จะเป็นบอนเก่านะคะตะกร้านี้เนาะเป็นบอนเก่าใครชอบบอนเก่านะคะจะเป็นพญาพันวังนะคะฟอร์มกอนะคะท่านผู้ชมจ๋าดูนะคะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมใครชอบบอนเก่าพญาพันวังนะคะเอาไป up size ได้เลยนะคะท่านผู้ชมมีแบบเยอะมากนะคะต้นแม่ก็ประมาณ 5-6 ต้นนะคะแล้วก็ มีลูกมาแล้วด้วยนะคะแบบนี้เนาะนี่นะคะ ลูกเขานะคะแทงขึ้นมานะคะพญาพันวังนะคะ1ต้นนะคะ ต่อมานะคะต้นนี้นะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะก็ มีเป็น4ต้นนะคะมี4ต้นนะคะแล้วก็เริ่มมีลูกแทงมาแล้วนะคะท่านผู้ชมมีต้นแม่นะคะ4ต้นนะคะนี่นะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ1ต้นเนาะแล้วก็ กระถางสุดท้ายนะคะนางรากสดเทวีนะคะจะมี2ต้นในกระถางนะคะตะกร้านี้นะคะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะชอบไม้ฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะมีแค่ชุดเดียวนะคะสำหรับชุดพิเศษนะคะชุดพิเศษ500 บาทนะคะมีมาแบ่งปันนะคะแค่ชุดเดียวตะกร้าเดียวนะคะใครเร็วใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะชุดพิเศษ500นะคะชุดนี้ใครอยากได้แจ้งว่า ชุดพิเศษ500 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็มีมาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมนะคะประมาณนี้เลยนะคะท่านใดชื่นชอบนะคะตะกร้าไหนนะคะโทรหานุชได้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีความสุขนะคะกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุชก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะไปกับบอนสีนะคะ9ทับนะคะสวยๆนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ